ทำยังไงให้สามารถที่จะหาหุ้นกำไร 100% ได้ วันนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งหลักการค่ะ นั่นก็คือการฟัง Opp Day ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งไอเองนะคะก็ได้ไปดูวิธีการในเรื่องของการหาหุ้นจากเซียนหลายๆคน แล้วก็มีรุ่นพี่ที่อยู่ใกล้ตัวนะคะ ที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน นั่นก็คือการที่เขาสามารถจะหาหุ้นได้กำไรเป็น 100% นะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ไปลอกหลักการของเขามา เขาก็จะมีการเข้าไปฟัง Opp Day แบบเนี้ยทุกๆไตรมาสนะคะ อย่างไตรมาสที่ 2 ปี 66 นี้ก็มีหลายๆบริษัทมาออกแล้ว ไปนั่งฟังกันนะคะเพื่อนๆ ลองดูนะเนี่ยแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับในอดีตว่าผู้บริหารเขาทำจริงไหมทำได้ตามที่พูดหรือเปล่าวางเป้าหมายไว้ยังไง และงบการเงินเป็นอย่างไรแผนธุรกิจในอนาคตน่าสนใจไหมประกอบการลงทุนค่ะและจริงๆแล้วการหาหุ้นเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคแค่การฟัง Opp Day อย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะได้เทคนิคเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม Money Hero เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ